สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ๋า มื้อนี้คนบ้านจานได้ตำซั่วหัวหอยพี่น้อง ไปตลาดได้หอยเชอรี่มาพี่น้อง หัวกำลังงามๆ ผักกะได้กวางตุ้ง บักเขือ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน แล้วก็ผักหนอกบ้านเฮาพี่น้อง เทิงอยากกินเทิงอยากเว้า มาพี่น้อง นัวแฮง บักเขือหนามพี่น้อง แซ่บ ใส่มือม่วนเด้อพี่น้อง มันค่อยแซ่บ ขออภัยจ้ะ จะบ่สุภาพปานใดเนาะพี่น้อง มา หนามกะพอง แต่แซ่บพี่น้อง หอยหัวตุมุติมิ พลอยดีดีพี่น้อง บ่ยาก ลูกหอย แซ่บ บ่ได้กินตำซั่วหัวหอยโดนพี่น้อง แซ่บ หอยหัวน้อยๆ พอดีคัก ผักกาดดอกก็งามๆ พี่น้อง เบิ่งก่อน น้องเพิ่นเอามาฝาก ว่าสินึ่งปลา เอามากินกับตำซั่วก่อน แซ่บพี่น้อง เต็กเอา เต็กเอา ตำเองนัวคัก แซ่บพี่น้อง